รวมพลังศรัทธาสร้างพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์ 100 ปี บ้านท่าศาลา เป็นแหล่งเรียนรู้ในจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 25 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา คุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยา อดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ การก่อสร้างพิพิธภัณฑ์บ้านท่าศาลา อนุสรณ์ 100 ปี บ้านท่าศาลา โดยมีนายละลึกธานี อดีตผู้อำนวยการการประถมศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ในฐานะประธานขับเคลื่อนการสร้างพิพิธภัณฑ์บ้านท่าศาลา ตำบลชีทวน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี และคณะกรรมการดำเนินงาน พร้อมด้วยพลโทดร.อัด สิงหสถิต อดีตรองแม่ทัพภาคที่ 2 ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก นายภพภูสมปอง อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ดร.สวัสดิ์สุทธิอาคาร อดีตเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารโรงเรียนกำนันผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านท่าศาลา ร่วมกันประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สำหรับวัตถุประสงค์ในการตั้งพิพิธภัณฑ์บ้านท่าศาลาเป็นอนุสรณ์ 100 ปีบ้านท่าศาลาในครั้งนี้ เพื่อรวบรวมโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ เครื่องมือเครื่องใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เครื่องมือเครื่องใช้การประกอบอาชีพ เช่น อาชีพการทำนา การทำไร่อ้อย การทำไร่ปอ การทำประมงตัวอย่างเช่น ครกกระเดื่อง โฮงหีบอ้อย หม้อกระทะต้มน้ำอ้อย สะพัง คราด ไถ ช้อน แหสวิง เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับชาวบ้านท่าศาลา เยาวชนบ้านท่าศาลาตลอดจนประชาชนทั่วไป และเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดความเข้าใจความรักและการทำรงรักษาโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ เครื่องมือเครื่องใช้ให้คงอยู่คู่กับสังคมชาวบ้านท่าศาลาตลอดไปสำหรับพื้นที่การใช้สอยและการจัดแสดงในอาคาร4ชั้นพิพิธภัณฑ์บ้านท่าศาลา เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ความกว้าง 20 เมตร ความยาว 20 เมตร พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 699.12 ตารางเมตร แบ่งเป็น 4 ชั้น ชั้นที่ 1 เป็นพื้นที่เก็บรักษา และแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพและอื่นๆ ที่มีน้ำหนักมาก เช่น โฮงหีบอ้อย คราด ไถ เกวียน ชั้นที่ 2 เป็นพื้นที่สำหรับการเก็บรักษา และแสดงโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ และเครื่องมือเครื่องใช้ที่น้ำหนักไม่มากนัก เช่น เครื่องมือทอผ้าไหม ทอผ้าฝ้าย วัตถุโบราณ และศิลปะวัตถุต่างๆ ชั้นที่ 3 เป็นพื้นที่กำหนดไว้สำหรับประดิษฐาน พระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกับจัดแสดงภาพถ่ายประวัติโดยย่อของพระองค์ ประวัติบ้านท่าศาลาบ้านชีทวน และท้องที่หมู่บ้านอื่นๆ ในท้องที่ตำบลชีทวน ประวัติอำเภอเขื่องใน และประวัติจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมทั้งภาพถ่ายของบุคคลสำคัญ และมีคุณูปการแก่ชาวชีทวน ชั้นที่ 4 เก็บรักษาและจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา มีรูปหล่อเหมือน และมีภาพติดผนัง พร้อมประวัติย่อของพระเถรานุเถระที่มีบทบาทสำคัญ และมีคุณูปการต่อชาวบ้านท่าศาลา ชาวบ้านชีทวน หรือทุกหมู่บ้านในท้องที่ตำบลชีทวนสำหรับเป้าหมายอีกประการหนึ่งคือ จะต้องสร้างพิพิธภัณฑ์ให้แล้วเสร็จในวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม 2570 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
อภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคาโป
ดังนั้นกระผมจึงแค่ขออนุญาตผู้ที่จะได้เข้าถวาย บรรเทาสาธารณภัยเขต 13 อุบลราชธานีนะครับ
อิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ ขิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาโตสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ